สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามารีวิวของเล่นกัน อันนี้เป็นวัวตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับไอตัวนี้ควายครับควาย นี่ไอตัวนี้วัวนะครับตัวละ100 บาทเองถูกๆเลยนะครับใส่ถ่านมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับของเล่นอะไรบ้างครับนี่รถแม็คโคร รถแม็คโครตักดิน บูน นี่เป็นรถดั้มนะครับสีเขียว นี่เดี๋ยวดู รถดั้มจะถลายลงมา บูน ลงน้ำไปเลยโอ้ นี่อันนี้รถดั้มอีกคันหนึ่งนี่อีกสองคันโอ้โหรถดั้มเรามีเพียบเลยนะนี่มีรถบิ๊กฟุตด้วย นะ ฟูดลอยน้ำนะครับ นี่อีกคันหนึ่ง โอเคเรามาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับ วัวกับควายเดี๋ยว ควายก่อนนะครับ นี่รอบกล่องเป็นอย่างนี้ ใส่ถ่านด้านล่างนะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ ไหนก็คือเจ้าวัว100 บาทเหมือนกันนะครับ เปิด ไปวิ่งแข่งกันกับเจ้าควาย ไป โอเควันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย